วันนี้ก็มา แนะนำยาถ่ายพยาธิและยาฆ่าพยาธิ ตัวในซองนี้เรียกว่ายาถ่ายพยาธิ ชนิดผง ใช้ละลายน้ำ ให้ ลูกไก่ลูกนกกิน ตัวนี้ของฟามิน ก็มีขายทั่วไปตามท้องตลาด ตัวนี้บูคาเป๊ป ก็สามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อ แล้วแต่ พื้นที่ที่มียี่ห้ออะไร อ่าก็ให้ พวกนกยูงกินก็ ใช้ประมาณ นกใหญ่หรือว่านกเล็กถ้านกเล็กก็ต้องลดปริมาณลง ถ้านกเล็กสองเดือนสามเดือนอย่างนี้ก็ ใช้ครึ่งช้อนชาต่อน้ำ เอาเป็นประมาณหนึ่งลิตร ถึง หนึ่งจุดสองห้า ลิตรก็ได้ ขั้นตอนการให้ก็ เช่นอดน้ำ ตอนเช้าให้กินน้ำ พอประมาณเที่ยงก็เอาน้ำออก พอตกเย็นสักสี่โมงเย็นหรือบ่ายสามอย่างเงี้ยค่อยเอาน้ำใส่ น้ำที่มี ยาถ่ายพยาธิ ให้กิน พอตกเย็นสัก ทุ่มสองทุ่มก็ไปดู ไปดูว่าเขาถ่ายออกหรือเปล่า ถ้ามีพยาธิก็ให้เก็บออกแล้วก็นำไปทำลายฝังหรือเผาทิ้งเผาทิ้ง ถ้าเป็นนกใหญ่ ถ้านก ใหญ่อย่าง ตัวใหญ่อย่างเงี้ยนกปีขึ้นอย่างเงี้ยก็ ให้หนึ่งช้อนชา ต่อน้ำหนึ่งลิตรได้ ต่อน้ำหนึ่งลิตรได้การให้ก็ให้ คล้ายๆกัน เวลาเดียวกัน ตอนนี้เป็นยาถ่ายพยาธิ หาซื้อทั่วไปได้ ส่วนยาฆ่าพยาธิก็มีหลายชนิด ตัวนี้ก็ ยี่ห้อ ไก่แข้งทอง ตัวนี้มีเป็นแบบแคปซูลเป็นยาฆ่านะไม่ใช่ยาถ่าย ตัวนี้ก็สามสิบบาท ก็สิบแคปซูล นะ ให้กินตอนไหนก็ได้เช้าเที่ยงกลางวันเย็นก็ได้ แต่ต้องจับได้จับกอกปาก จับกอกปาก ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ของซุปเปอร์วอร์ม ตัวนี้จะมีราคาค่อนข้างสูง ตัวนี้ซองสามสิบบาท ตัวนี้ซองเก้าสิบบาท ก็ตกเก้าถึงสิบบาทต่อ ต่อเม็ด ฉะนั้นก็แต่ตัวนี้จะสามารถฆ่าพยาธิได้ทุกชนิด พยาธิเส้นด้ายไส้เดือนพยาธิตัวแบนตัวกลมได้แต่ตัวนี้เน้นไส้เดือนกับเส้นด้าย ส่วนเราเลี้ยงก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ หรือหา ยาฆ่าพยาธิ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ก็จับกรอกปากให้กินหนึ่งแคปซูลถ้านกเล็ก สองสาม เดือนก็ให้หนึ่งแคปซูลต่อหนึ่งตัว ก็ให้อายุหนึ่งเดือน แล้วก็ให้เว้นอีกหนึ่งเดือนแคปซูล แต่ถ้าเป็นนกใหญ่ปีก็ให้ครั้งละสอง สองแคปซูล วิธีการให้ก็ จับ ยานี่แล้วก็จุ่มในน้ำก่อน จุ่มในน้ำแล้วก็เปิดปากนกแล้วก็ยัดเข้าปาก ถ้าถ้าเราไม่จุ่มน้ำน่ะไอไอยาตัวนี้มันจะหนืด มันจะไปติด มันจะเหนียวแล้วไปติดที่คอฉะนั้นจุ่มน้ำให้มันให้มันลื่นอ่าแล้วก็ยัดเข้าปาก ตัวนี้จะง่าย ให้กินเวลาไหนก็ได้แล้วก็ปลอดภัย อ่าแต่ข้อเสียของมันก็คือต้องจับนก นกนี่จับถ้าตัวไหนคุ้นก็จับง่ายถ้านกเล็กแต่ถ้านกใหญ่ก็ก็จับยากก็ไม่แนะนำก็ไม่แนะนำ ก็แนะนำเป็นยาถ่ายเอาแล้วกันไม่ต้องไปจับนก ก็ให้น้ำให้มันกินเอา ตัวนี้คือข้อเสียก็คือต้องจับกรอกปาก แต่ให้กินเวลาไหนก็ได้ ชัวร์กว่าเป็นยาฆ่าพยาธิด้วยส่วนตัวนี้เป็นยาถ่าย ยาถ่ายนี่ถ้ามันไข่ ไข่ติด ไข่ออกมาในกระเพาะในขี้ในลำไส้มันไข่ก็ไข่พยาธิก็จะไม่ถูกทำลาย พอสักเดือนสองเดือนไข่พยาธิแตกตัวออกมาก็เป็นตัวอีกเราจะต้องถ่ายพยาธิซ้ำ แต่ตัวนี้ฆ่าทั้งตัวพยาธิและก็ไข่พยาธิ อ่าข้อดีข้อเสียแต่ละยี่ห้อ